ตัดสินใจ เขาเรียกอะไรล่ะลดความสัมพันธ์เหรอ
อืม
ก็
ใช่ไหม
อันนี้คือไม่
คือ 4-3 เดือนตามข่าวเลยเหรอว่าเลิกกันไป 3 เดือน
3 เดือนครับประมาณช่วงหลังวันวาเลนไทน์ครับ ก็คุยกันครับ จริง ๆ ผมเป็นคนตั้งคำถามก่อน ตั้งคำถามว่า
อืม
ในเมื่อ สิ่งต่างๆ เราปรับจูนเข้าหากันไม่ได้นู่นนี่นั่นคุยกันเฮ้ยเรา
อืม
ลอง ห่างกันอีกดูไหม
อืม
เพราะว่าจริงๆ เราเคยห่างกันแล้วครั้งหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยสุดท้าย
อ่า
มันก็ขาดกันไม่ได้ ตอนนั้นก็ต้องกลับมาเจอกันกลับมา
เออ
คบกันเหมือนเดิมแล้วก็ทุก
อืม
เออ
อย่างก็ ดีขึ้น แต่วันหนึ่งก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับใช่
เออ หมายความว่าเด่นรู้สึก คิดของเราเองถูกไหมว่าเรารู้สึกว่าเราควรความสัมพันธ์เรามันน่าจะไม่ไหวแล้วเราเลยตัดสินใจบอกก่อนถูกปะ
ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าอยากทำแบบนั้นไหมก็คงไม่ได้อยากทำหรอก
เออเออ
เออ
ไม่ใช่ครับ ตามข่าวอาจจะบอกว่าอยากแต่งงานแล้วก็เลยแบบ
อืม
อีกฝ่ายไม่แต่ง
แยกทางกัน แต่ว่ามันเป็นเรื่องของว่า
อืม
ผมเคยเห็นเขาแบบโซเชียลอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้
อืม
ผมก็เลยถามเขาหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งผมก็มองว่าเอ้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
มั่นใจในการตอบคำถามนี้มาก ๆ ว่าเขาไม่อยากมีครอบครัว
อืม
ไม่คิด
หรือมีลูกอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมไม่ได้อยากมีเร็ว ๆ นี้ ผมไม่ได้
อืม
อยากมีครอบครัวเร็วๆนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตมาก
อืมอนาคต
ใช่ ก็เพียงแต่ผมจะไม่เข้าใจในเรื่องของการที่ไม่อยากมีครอบครัว
อืม
ผมไม่เข้าใจ ผมเป็นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้จริง
อ่า หมายความว่ามุมมองเรื่องการมีครอบครัวไม่เหมือน
มุมมอง
ๆใช่ใช่ผมเข้าใจแค่ว่า
กัน
คน เราจะมีครอบครัวอะไรเงี้ยผมยังไม่เข้าใจเรื่องการไม่มีครอบครัว
การไม่มี
แต่ไม่มีครอบครัว
จริง ๆมัน
อ่าฮะ
เออ
เป็นยังไง ผมยังไม่เคยเห็น
เออ
เออ
เคยอาจจะเคยเห็นแต่แบบ
ไม่เก็ต
เออ
ไม่เก็ต
เออเออ
จริงๆเด่นกับแกนเคยคุยกันไหมเรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่คบกันอ่ะ
ผมเคยคุยผม ใช่ครับคุยมาเรื่อยๆครับ
ก็คือตอนก่อนอันนี้มันตรงกันหรือมันไม่ตรงกันอยู่แล้วลูก
ก่อนหน้านี้จะเป็นการแบบ เข้า พยายามที่จะเข้าใจกันมากกว่า
อ๋อ
ใช่ส่วนใหญ่เวลามีเรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ ปล่อยผ่านกันมาตลอด เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแฮปมีความสุขที่อยู่ด้วยกันจนล
อ่า เออื
มมอง
มาเคลียร์เรื่องที่ผ่านมา
เรื่ องส่วนตัวของแต่ละคนที่แบบว่าจะทำให้เข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะมองข้ามกันไปตลอด
เออ
แล้วปัญหาคือมันเรื่องมุมมองการแต่งงานจริงๆไหมหรือว่าไม่มีปัญหาอื่นมา
เออ
คือปัญหาเรื่องการแต่งงานมันเหมือน เรื่องที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแบบไม่ได้กลับไปคบกัน
เออ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องนั้นน่ะ ผมกลับไปง้อเขาตั้งแต่วัน
อ่ะแล้ว
แต่
อืม
ทำไมเรา
แล้วทำไม
ถึงเลือกที่จะไม่คุยกับเขาตรงๆว่าเออเรายังไม่ได้เอาเร็วๆนี้นะอะไรอย่าง
มันเป็นหาตรงนี้นะเออ
คุยคุยคุย
เงี้ย
ไม่ได้คุย
คุยพูดอยู่
อืม
เออเออ
ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่
เออ
เออ
เขามั่นใจมากว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบ
แบบนี้
คือทางเขาคือยืนยัน 100%
คือเขายืนยันว่าเขาจะโสดไป
ใช่ใช่แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ
อ่าอ่า
อ่า
ใช่เพราะมันเป็นเรื่องอนาคตเรื่องไกลมาก
อ่า
ดีไม่ดีในอนาคตผมอาจจะไม่อยากมีครอบครัวก็ได้ใครจะไปรู้
เออเออ
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
แต่มันเรื่องใหญ่สำหรับ
แล้วตอนตัดสินใจตอนนั้นคือมันตัดสินใจไงเด่นหมายความว่าคิดทบทวนกับตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วถึงพูดไปหรือว่ายังไงลูก
ก็ ก็เป็นเรื่องที่เข้ากันไม่ได้และเรื่องที่แบบความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
แต่ละของเขาและของเรา
สูงไป
มัน
มากเกินไป
ถ้ามันแรงก็คือความเป็นตัวเองของผมไปทำร้ายเขาด้วย
อ๋อ
แสดงว่าเรื่องที่มันใหญ่จริงๆมันคือเรื่องการเข้ากันไม่ได้เพราะบุคลิกส่วนตัวถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็จะเป็นคนแบบพูดจาแบบ
ของทาง
อืมอืม
ใช่คำถามตรงๆแบบบางทีพูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็
เออ เออ เออ
จากเขาแต่
แสดงว่า
อย่างใน
มันคือเรื่องจริงใช่ไหมว่ายิ่งคบกันนานยิ่งทำให้แบบความเป็นตัวเองมัน มีมากขึ้นทุกวันทุกวัน
จริงๆก็เป็นตัวเองมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับแต่ว่าเราพยายามที่จะแบบไม่เอาความเป็นตัวเองมาอยู่เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าแต่บางครั้งมันก็
อืม อืม ข่าวเขามาเขียนว่าเพราะการเลี้ยงดูเหมือนแบบแกลนเป็นลูกคุณหนูนั่นอะไรเงี้ยอ่ะเด่นจะเคลียร์ตรงนี้ยังไง
เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ไม่เกี่ยวเลยพ่อแม่แกน่ารักมาก
อืม
ทีมเกสทุกคนน่ารักมาก
อืม
น่ารักมากๆซึ่งไม่เกี่ยวเลย
อืมอืม เออ
ไม่เกี่ยวเลยว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนผมถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนมันเป็นเรื่องของผมกับของเขา
เออ
มันเป็นเรื่องของความชอบความไม่ชอบ
เออ
ของเขาและของผมมากกว่าครับ
เออ
ไม่เกี่ยว
จริงๆก่อนหน้านี้เด่นก็ไม่ได้ออกมาประกาศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องว่าเราเลิกกันอะไรเงี้ยข่าวมันออกมายังไงเรา
งงไหม
งงไหมลูก
ก็ไม่น่างงเท่าไหร่เพราะว่าวงการบันเทิงก็ได้เวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนเจอผมที่กองเนี้ยเขาจะเห็นผมซึมๆแล้วผมก็มีน้ำหนักตัวที่ลดลงค่อนข้างวูบแล้วก็แปลกๆไป
อืม อ่า อ่า อืม
อืม
เขาก็จะถามอยู่อย่างนั้นเราก็ไม่ตอบเรื่อยๆจนสุดท้ายก็บอกบอกไปเถอะ
อ่า เออ
ก็พูดไปเถอะเลิกกับแฟนมาพักนึงแล้ว
อ่า
ผู้จัดผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าทำไมแปลกๆอาการแปลกๆทุกคนก็จะจับสังเกตได้อยู่แล้วแหละ
เออ เออ
คือแสดงว่าก็
ก็
hurt หนักใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้มันคืออาการอะไรผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
มันกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
มันอาการยังไงแล้ว มันไม่ได้มันไม่หลับร้องไห้
ไม่มีร้องไห้ไม่มีร้องไห้
เออ
อืม
ไม่มีร้องไห้ มันงงๆอะฮะ
เออ
มันว่าง
มันเวลา
เออ
ว่างว่างเปล่า
มันงงๆแต่ไม่รู้ว่าตอบแล้ว
มันเหมือนสับสนอยู่มันยังไม่รู้ความรู้สึกตัวเองถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันงงกว่ารอบ
น้ำหนักลง
แต่ตอนนี้ผ่านมา 3 เดือนดีขึ้นแล้วนะครับ
เดือนแรก
เออ
ดี
อ่า
น้ำหนักลงไปกี่โล
ขึ้นเยอะแล้ว ถ้าจากเรื่องเลือดเจ้าพระยาแต่มันไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเลือดเจ้าพระยามันจบมานานแล้วตอนนั้นเหลือประมาณสัก70ต้นๆ70 73 74ตอนนี้เหลือ65
โอ
เออ้แล้ว
อะอย่าง
กิโล
ตอนที่บอกกับแกรนตอนนั้นอะว่าเราขอยุติแล้วอะไรขอเลิกแล้วเงี้ย เราคุยยังไงคะแกรนเขาเข้าใจเราเลยไหมหรือยังไงเด่น
เข้าใจเลย
อืม
เข้าใจทันทีเลย
เขาไม่ยื้อเลยเหรอ
เขาไม่ยื้อครับเพราะว่าเรื่องที่พูดกันมันมีเหตุผล
อืม
เรื่องที่เขาพูดผมก็รู้ว่าผมคือเลิกกันคือแยกกันเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่ใช่คนที่ถูกอะเข้าใจไหมฮะ
เออ
ผมไม่ใช่คนที่ถูกที่แน่ๆผมก็เป็นคนผิดคนหนึ่งอะ
อืม อืม
เออ
วันที่ตัดสินใจ
ใช่
ในมุมมอง
คุยกันมันยากไหมแบบกว่าเริ่มต้นได้
อืมในมุมมองความผิดที่เด่นบอกหมายความว่า
มันผิดยังไงเออ
มันเรื่องอะไรเรื่องของเวลาด้วยไหม
มัน มันผิดที่มันเริ่มจากการเป็นความเป็นตัวเองของแต่ละคนและความเกรงใจกันมากเกินไปหมายถึงตอนแรกๆแบบมีอะไรก็ไม่พูด
อ่า เออ จะไม่พูด
อ่า
มีอะไรก็ไม่พูดมีพื้นที่ให้กันหวังดีให้กันตลอดจนแบบไม่ได้มองว่าเรารู้สึกยังไงแต่วันหนึ่งไอ้ที่รู้สึกยังไงมันได้พูดออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เออ
อย่างนั้นตอนนี้เองมัน
ผมก็พูดงงๆตอนนี้
เวลามีส่วนไหมเด่นอย่างเช่นแบบเราอาจทำงานเยอะแล้วไม่ค่อยได้เจอกันหรืออะไรเงี้ยอืม
ไม่ เลยเราให้พื้นที่กันได้ดีมากทุกวันนี้ผมก็ยังโทรหาเขาอยู่
เออเออ
ตั้งแต่แยกกันไปผมก็ยังโทรคุยกับเขาอยู่
ก็คือยังเช็คสารทุกข์สุขดิบกันอยู่
เออ
ใช่และหลายๆครั้งผมก็ยังเป็นคนพูดห่ามๆซึ่งไปทำร้ายเขาอยู่เหมือนเดิมด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ่า
อย่างก่อนหน้านี้บอกว่าครั้งที่แล้วบอกว่ารู้สึกว่าขาดกันไม่ได้ ครั้งนี้ยังมีคำนี้กลับเข้ามาอยู่ไหมคะช่วงนี้ห่าง คราวที่เลิกกันไปคราวที่แล้วที่ห่าง
ตอนที่ลองเลิก
ตอนนี้ไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่าผมยังโทร
ตอนที่ลองเลิกกัน
อืม
หาเมื่อเช้าก็โทรหามีข่าวก็โทรหามีเรื่อง
อืม
วันนี้ไปถ่ายละครกลับมาเจอเรื่องดีๆเจอเรื่องไม่ดีแล้วก็โทรหาเขาแล้วก็เล่าให้เขาฟังทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะคอยเตือนคอยสอนผมเหมือนเมื่อก่อนเลยที่แบบว่าบางทีเป็นเพราะตัวเราเองหรือเปล่าหรือว่าบางทีเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าเขาก็จะแนะนำเราตลอด
อืม อืม
อันนี้เป็นอาการของคนที่ move on หรือไม่ move on
ผมว่าผม move on ส่วนตัวผมว่า move on แต่ถ้าเพื่อนๆที่ถ่ายละครด้วยกันบอกว่า ผม move on ไม่ได้
อย่าง
อ่
เออเด่น
แต่ผมว่าผม move on
า
แสดงว่าตอนนี้เราจะไม่กลับไปเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมเหมือนคือนะตอนนี้
แล้วการที่
โอกาส
สถานะมันเป็นเพื่อนมันน่าจะดีกว่าถูกไหม
เออ
ตอนถ้า
กับการเล่า
ณปัจจุบันตอนนี้
อืม
คิดอย่างนั้น
เออ
ใช่
อืมอนาคตเป็นไปได้ไหมพี่เด่นหรือว่าไม่
มีสักแวบไหมมีสักแวบ
อนาคตทุกอย่างเป็นไปได้
อืมอืม
แต่ในความรู้สึกตอนนี้มีสักแวบไหมว่าแบบเอ้ยหรือจะง้อดีหรือกลับไปดีหรืออะไร
ก่อนหน้านั้นมันมีครับก่อนหน้านั้นมันมีแต่รู้สึกว่า มันก็จะถูกอะไรขัดตลอดหมายถึงว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ไปทำให้เขาเสียใจอีกทำให้
อ่า
เออ
เขาแบบ
อ๋อ
รู้สึกแย่อีกกับ
เออ
เรียกว่าเหมือนเลิกกันด้วยเพราะความหวังดีกับเขาด้วยถูกไหม
ตัวเรา
ไม่อยากให้เขาเป็น
ไม่อยากเขาให้เขารู้สึกแย่กับคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พูดหลายอย่างเลยครับ
อืม
ผม ก็อะไรประมาณนั้นนะครับก็หลายอย่างเลย
อืมอืม
อ่ะทางฝั่งแกรนเองเขาว่าไงบ้างเราลองมีโอกาสได้ถามคนข้างตัวเขาบ้างไหมว่าเออเขายัง
ผมโทรไปนอยกับเขา
อืม
เออ
และวันที่ผมรู้สึกดีขึ้นนะ
อ่า
ผมโทรไปนอยกับเขาแล้วเขาก็บอกผมว่าไม่เป็นไร
เออ
ผมทำถูกแล้วที่ผมขอแยกทางเขาคุณทำถูกแล้วเขาก็จะมีคิดเขาก็จะบอกเขาจะมีคิดถึง
เออ
อืม
อืม
จะมีคิดถึงแต่ว่าเขาก็อยู่ได้
อืม
เขาก็จะใช้ชีวิตได้ผมก็เหมือนกันสุดท้ายเราก็โทรหากันแก้ปัญหาความคิดถึง
อืม
เสียดายไหม 4 ปี4-5
อ๋อ
ปีที่ผ่านมา
เสียดายไหมก็ยังเป็นคำตอบเดิมที่บอกผมก็ยังงงๆอยู่ตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนเดิม
อืม
อืม
ตอนนี้หลังจากที่เราบอกกับยังโทรคุยหาแกนอยู่เงี้ยก็คือมันคุยเปลี่ยนไปไหมเพราะฐานะมันเปลี่ยนไปแล้วอะเด่น
แต่ผมไม่
หรือเหมือนเดิมเลย
ก็ เหมือนเดิมเขาก็ยังเรียกผมว่าไอ้หมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ เสียงยังน่ารักเหมือนเดิม
แสดงว่าเราก็ยังไม่ได้อยากตัดเขาออกจากชีวิตถูกไหม
เออ
ยังอยากจะมีเขาอยู่
อยู่ในชีวิตเป็นเพื่อนเป็นอะไร
ในชีวิตของเรา ไม่ว่าสถานะไหน
อะไรอย่างนั้น ก็อย่างนั้นแน่นอนว่าไม่ได้อยากมีแต่มันต้องมี
แต่เขาโอเคใช่ไหม
อืม
เขาโอเคครับ
กับการอยู่แบบสถานะอะไร
อืม
เขาโอเคเพราะว่าต่างคนก็ไม่ได้ต่างไม่ได้ต่างมีใครหรืออะไร
อย่างเงี้ย เออเออ
แล้วเราโอ
เออ
ใช่
เคไหม
เราเองอะโอเคหรือเปล่า
โอเค
ถ้าเกิดเขามีคนอื่นเข้ามาณตอนนี้แล้วเราโอเคไหม
ถ้ามีคนอื่นมาจีบอ่ะ
โอเคครับ
อืม
โอเคจริง
หมายความว่า
เด่น
ๆจริงๆ
กับ
ระยะเวลามันผ่านมาแล้วเหมือนมันโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
โอเคขึ้นแล้วผมค่อยๆดีขึ้นนะ
เออ
เด่นกับคำใบ้คู่รักเสียงดีเลิกเงียบเนี้ยมันอยู่ๆก็มาเป็นหวยบอกคู่เราอย่างนี้รู้สึกไงบ้างครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่เรา <laughs> ตอนแรกก็อาจจะเป็นคู่เราได้
เรา
เออแต่จากคำใบ้แหละคนบอกว่ามันไม่ตรง
ใช่ใช่ร้องเสียงดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราร้องเพลงได้
เออ
แกนเสียงดี
เราร้องเพลงได้ไหม
ก็พอไปวัดไปวาอะไร
เออ
คนที่เขาเขียนข่าวเขาอาจจะเคยฟังผมร้องเพลงก็ได้
เออ
อ๋อ เขาอาจจะ
เอาร้องเอาร้อง
อย่าเลย อย่าอะไรอย่างตอนนี้คือหมายความว่าก่อนที่เด่นจะมาให้สัมภาษณ์วันเนี้ยได้คุยกับแกนไหมว่าวันนี้เดี๋ยวต้องเจอสื่อต้อง
แกน
เออ
สัมภาษณ์
คุยแกนตอนแรกผมก็ถามว่าเนี่ยวันนี้มีไปงาน นะ นักข่าวต้องมาสัมภาษณ์แน่ๆเลย เราจะสัมภาษณ์เดี๋ยวขออ่านก่อนได้ไหมผมลืมแล้ว
เออเออไลน์ไลน์ไลน์
อ่าอะไรอะไร
ก็ไม่ต้องหรอกก็ประมาณว่าแบบเขาบอกประมาณว่ามีอะไรก็พูดไปเลย
อืม
มีอะไรพูดตามตรงไปเลย
เออ
เออ
มีอะไรพูดตามความรู้สึกไปเลยนู่นนี่นั่นพูดไปเลย
เออห่วงเขาไหมฮะ
เออ
ฮะ
นี่มีความเป็นห่วงเขาไหม
เดี๋ยวเป็นความเป็นห่วงเป็นใยเขาไหม
อะไรที่เราเคยห่วงเขาเมื่อก่อนในฐานะแฟนณวันนี้เรายังเป็นห่วงเขาอยู่ไหมมีเรื่องอะไรบ้าง
โอ้เหมือนเดิม
อืม
เป็นห่วงเหมือนเดิม
เรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพเป็นห่วงเหมือนเดิมแต่ดูทุกวันนี้ เขาดูแบบเขาดู active ขึ้น
อ่
อ่
มีความสุขขึ้
า
า
นมากเลย
แล้วนอกจากคุยแล้วมีเจอกันบ้างไหม
เออ
เออ
คะ
อะไรนะฮะ
นอกจากคุยกันแล้วมีได้เจอกันบ้างไหม
อ๋อไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอเลย
อืม เออ
เด่นเราอยากเราสามารถปรับความห่างของเราได้ไหมเพื่อเจอคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ความปรับความอกหักของเรา
ผมว่า ผมว่าเท่าที่สังเกตตัวเองนะมีแฟนมาแบบตั้งแต่เกิดมามีแฟน
อืม
ผมรู้สึกว่า แฟนทุกคนทำให้ผม พอหลังจากเลิกกันมันเป็นบทเรียนทำให้ผม ทำกับคนปฏิบัติกับอีกคนหนึ่งได้ดี เท่าที่สังเกตนะไม่เท่าที่สังเกตตัวเอง
ผ่าน ผ่านมา3 เดือนแล้วสามารถเจอกันได้ไหมพี่เด่น
ได้
แต่ว่าหลังจากเลิกกันคือยังไม่ได้เจอกันเลยถูกไหม
อย่างครับผมเชื่อว่าเขาก็เจอได้
อ่า
อืม
แต่แรกๆอาจจะมีจึ๊กนิดนึง
อ่าอ่า
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เออ
เออ
มีโอกาสนัดกันไหมว่าเธอมากินข้าวด้วยกัน
โอ้ไม่กล้านัดหรอกครับ ไม่มีใครกล้านัดหรอก
อืมอืมอืมแล้วตอนนี้เรา
มีแต่ประมาณว่า เออเขาจะรักหมาผมมาก
อ่า
เออ
ใช่เขาจะรักหมาผมมากก็มีแบบประมาณว่าผมก็จะแบบเฮ้ยวันนี้เราไปทำงานนะเราไม่อยู่บ้านนะเธอเข้ามาหา
เออ มาดูได้เออ
เราได้อะไรอย่างงี้แค่นั้นใช่แต่ว่าก็เขาก็ทำงานหนักช่วงนี้ก็ไม่มีโอกาส
เออ แล้วตัวเราคือผ่านมา3 เดือนแล้วมันสามารถเปิดใจใหม่ได้หรือยังหรือว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะมีใคร
ถ้าถามตอนนี้ก็คือยังไม่อยากจะมีใคร
อืม
ถ้าถามตอนนี้ยังไม่อยากจะมีใครแต่ในอนาคตไม่รู้ครับ
อ่า
วันนี้เด่นกับแกนเรียกว่าอะไรดีเพื่อนสถานะ
เรียกว่าอะไร
กูไม่อยากใช้ไม่อยากตั้งสถานะเลยไม่อยากตั้งสถานะ
ก็คือกลับมาเป็นเหมือนคนที่หวังดีต่อการเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ไม่ตั้งสถานะดีกว่า
แต่ว่าลดสถานะลงจาก
อ๋อ
ไม่
คลุมเครือเหรอ
เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
มันจะคลุมเครือไหมล่ะหรือไง
ไม่ผมยังไม่พร้อม
อ๋อ
ไม่พร้อมสำหรับ
การตัดสินใจ
ไม่พร้อมสำหรับตั้งสถานะ
อ๋อ
รู้สึกแบบแปลกๆรู้สึกแปลก
และเลิก และเลิก
แต่ความสัมพันธ์ก็เป็นอย่างที่เราอธิบาย
ๆใช่ ใช่ใช่ใช่แต่รู้สึกแปลกๆแค่นั้นแหละ
เออ
รู้สึกแปลกๆไม่ได้ติดขัดไม่ได้ติดค้างอะไรแต่รู้สึกแปลกๆถ้าต้องพูดว่า
ไม่มีคำจำกัดสถานะเนาะ
เออเป็นอะไรกัน
เลิกกัน
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวจะฝากอะไรถึงคนที่เขาติดตามข่าวไหมเพราะว่าพอมันเปิดมาปั๊บคู่เราปุ๊บมันก็มีทั้งคอมเมนต์แง่บวกแง่ลบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับตามสบายเลยครับ
เออ ไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้ worry เรื่องคอมเมนต์อะไรต่างๆเนาะ
ไม่ได้ worry อยู่แล้วครับเพราะว่า คนเรามันไม่เหมือนกัน
เออ
มันไม่เหมือนกันความคิดความเห็นอะไรเงี้ย เขาก็ คิดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยผม เฉยๆแล้วกับเรื่องคอมเมนต์
แต่คนที่เสียดายคู่เราก็เยอะเหมือนกันเขาติดตาม TikTok อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
สำหรับคนที่เสียดายนะก็คนที่ชอบ ก็หวังว่าถ้าเขาชอบในการเล่น TikTok ด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าชอบอะไรเงี้ยเผื่อมีโอกาสก็อาจจะได้ถ่าย
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเรื่องแต่งงาน TikTok เลย
TikTok ด้วยกันก็ได้
แต่รูปในไอจีของเราก็ยังมีรูปแกนอยู่
มีไม่ลบแน่นอน
ต่อให้เรามีคนใหม่เราก็จะไม่ลบ
เรื่องครอบครัวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานไม่เกี่ยว
ก็ถ้าสมมติว่าเขารับได้ก็ไม่ลบ แต่ไม่น่าจะรับได้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเรื่องของอนาคต
โอเคเนาะ
อืมโอเคนะ
อ่า
เดี๋ยวเอารูปหลุดอะไรก่อนไหม
โอเค อ๋อรูปไม่มี
ไม่มีไม่มีแล้วไปเลยเรื่องนี้เลิศ
เธอมัน
อยากพูดอยู่ๆ
พอละ
ไม่ใช่เมน
ก็อยากพูดว่ะ
ไม่ก็กลัว
โอเค
มันไม่ใช่
ไง
ไม่มีไม่มี
รูปหลุด แค่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเธออย่าไป
มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
โอเคขอบคุณจ้า
นั่นเขาโอเค insert
ไปเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
เออแล้วเขาจะ
ตอบ
ตามสบาย